สวัสดีตอนค่ำนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา <laughs> 2 ทุ่มแล้วเพื่อนๆหิวจ้ะไม่รู้จะกินอะไร ตอนแรกว่าจะกินไอ้นั่นนะเลยไม่ได้กินทำกินนะจ๊ะนี่ ห่อปอเปี๊ยะนะคะสลัดปอเปี๊ยะสดจ้ะ หรือว่าโรลสลัดนะจ๊ะมีพริกหยวกมีแครอทมี ผักชีลาวแล้วก็ผักกาดขาวนะคะแล้วก็ อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยจ้ะ หมูยอนะคะนี่จ้ะ หมูยอเนาะพรุ่งนี้เราจะทำกินอีกเนาะค่ะพรุ่งนี้เราจะทำกินอีก ทำใส่แบบเป็นสลายทะเลแผ่นเอาแผ่นปอเปี๊ยะอันนี้ไปในน้ำแล้วก็เอาอัน แผ่นเขาเรียกอะไรแผ่น สลายทะเลเป็นแผ่นวางแล้วก็เอาผักโรย ม้วนๆๆเนาะค่ะแซ่บๆนะจ๊ะนี่จ้ะอู้ยสุดยอด พริกหยวกก็มี นี่จ้ะหมูยอก็เลยใส่ไปโดยกันรวมๆกันเดี๋ยวไว้ ปิดเอาไว้พรุ่งนี้ก็จะทำต่ออีกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็น้ำจิ้ม ไม่จิ้มธรรมดาไม่ได้ใส่ถั่วแต่ไอ้ถั่วมดจะไม่ได้ไปซื้อ ซอสพริกค่ะใช้ซอสพริกแทนเนาะค่ะ หรือว่าใครจะทำแบบซอสปลาร้าก็ได้เนาะค่ะทำแบบนี้แหละจ้ะกินง่ายๆก่อนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆนะอาหารรส อาหารเมนูที่ไม่อ้วนทำให้อ้วนไม่ทำให้อ้วนค่ะเนี่ยจ้ะ โอ้ยเยี่ยมๆ อืม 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 แซ่บ ใครจะหั่นก็ได้ เราจะกินแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ ห้าอันเอานี้ จะได้พรุ่งนี้จะทำแบบจิ้มแจ่วจิ้มน้ำปลาร้า อืม ไม่อ้วนจ้ะ โรสลัด แซ่บๆ อืม อืมแซ่บ เปรี้ยวเผ็ด ซอสพริก อือหือ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มซอสพริก มาเด้อจ้า เด้อจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ จ้ะ